ต่อไปนักเรียนศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่พร้อมแล้วหนึ่งสองไป อันนี้ก็เพิ่งจะมาว่ายน้ำเป็นนะครับว่ายน้ำเป็นนะครับ ลงสระเลยวันนี้ห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตรดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ห้าสิบบวกแน่ๆนะครับดูทรงแล้ว ใช้พลังเยอะนะครับพลังเยอะนะครับมือไม่จมน้ำแล้วฝั่งซ้ายไปแล้วมือซ้ายไปแล้ว สามสิบวิผ่านไป หมดนะครับหมดตอนนี้บอกเลยว่าหมดว่าหมดนะครับว่าหมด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  เอา ใช้ทุกท่านะใช้ทุกท่าเอา ตอนนี้หมดนะครับหมด สี่สิบบวกผ่านไป ไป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  ห้าสิบหกจุดสี่สามนะ ห้าสิบหกจุดสามนี่คือครั้งแรกนะครับที่ได้ทดสอบห้าสิบเมตรถูกไหมเราต้องรู้แล้วว่าแรงเราต้องใช้ขนาดไหนถูกไหมครับต้องฟิตขนาดไหนต้องฝึกซ้อมขนาดไหนนะครับ